ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดงานเฉลิมฉลองครั้งใหญ่เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีในฐานะมรดกโลกทางวัฒนธรรม ภายใต้ชื่อยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก เมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยเริ่มตั้งแต่ขบวนแห่งาน แปด ขบวน ยาวหลายกิโลเมตร ตรงไปถึงลานวัฒนธรรมและการออกร้านแสดงวิถีไทย การพายเรือ และการนั่งรถรางเที่ยวชมงาน รวมถึงการแสดงดั้งเดิมของไทย และการแสดงแสงสีเสียง นักท่องเที่ยวยังสามารถเช่าชุดไทยเพื่อสวมใส่เที่ยวภายในงานได้อีกด้วย
เพราะว่าชอบในอะไรที่เป็นอยุธยา และก็ชอบวัฒนธรรมไทยอยู่แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เริ่มที่จะหายไป สิ่งเหล่านี้เริ่มที่จะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าขึ้นเป็นมรดกโลกใช่ไหมคะ มันก็ยังจะเป็นสิ่งที่ยืนยง แล้วก็เป็นสิ่งที่วัยรุ่นควรรู้จักว่านี่คือสิ่งที่เป็นมรดกโลกไทยนะ และนี่เป็นเสน่ห์ของเมืองไทยในแต่ก่อนนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่ประทับใจใช่ไหมคะ หนูประทับใจเวลามาที่นี่บรรยากาศแล้วก็การแต่งตัวค่ะ ที่หนูรู้สึกว่าหนูชอบ แล้วรู้สึกว่าปัจจุบันนี้มันหาได้ยากจัง พอมาปุ๊บรู้สึกดีใจรู้สึกชอบอะค่ะ ทั้งที่มันร้อนมากเลยนะคะ และชุดเครื่องก็เยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บทุกคนก็ใส่ทุกคนก็อิน เราเลยรู้สึกว่าเราไม่แปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าสนุกไหมสนุกค่ะ เพราะว่าชอบด้วยความเป็นสตรีทฟู้ดของเมืองไทยค่ะ เป็นอะไรที่เอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย สถานที่บรรยากาศมันกลมกลืนเข้ากันทุกอย่างค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราเราหาบรรยากาศแบบนี้ในปัจจุบันได้ยากค่ะ
Simon Velasco. I come from Germany. Oh yes, I like it. It's um, it's very big. I just come here to visit um, the historical park, but uh, I've seen all the lights here and all the little shops and um, food and everything. Uh, I really love that place, and um, yeah, I really enjoy it here.
ชอบชอบไฟไฟสวยครับ ไฟแล้วก็การแต่งตัวย้อนยุคมีชุดให้เช่าอย่างเงี้ยครับ ร้อยหนึ่งครับสวยครับชุดไทยสมัยก่อนเงี้ย
It's very beautiful. Um, it's very peaceful, and um, it's a good place to stay, and uh, I really like that here.
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา มีพื้นที่รวมประมาณ สามพัน ไร่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียน เป็นมรดกจากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญ ณ กรุงคาเทส ประเทศตูนิเซียเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์